ใกล้กันเข้ามาแล้วนะคะ ในส่วนของเทศกาลตรุษจีนอย่างที่คุณสุภานีบอกกันในช่วงตอนต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะก็เริ่มมีการทยอยนะคะ
ค่ะ
ซื้อของเซ่นไหว้เตรียมเทศกาลตรุษจีนกันแล้วด้วยนะคะ ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าค่ะต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศปีนี้เงียบเหงากว่าปีที่ผ่านๆมาค่ะ ชาวไทยเชื้อสายจีนอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ออกมาหาซื้อของเซ่นไหว้บรรพบุรุษ เตรียมไว้สำหรับใช้ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ เพื่อไหว้บรรพบุรุษ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรม เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูตามคติจีนค่ะ รวมทั้งการหาซื้อกระดาษเงินกระดาษทอง ซื้อเสื้อผ้ากระดาษ เพื่ออุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับนะคะ ทางด้านนางจิตรดาชูติพัฒนะค่ะ เจ้าของร้านสยามดีโอซัพพลายหาดใหญ่ ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าการจำหน่ายของเซ่นไหว้ปีนี้ค่ะ ซบเซากว่าปีที่ผ่านมา ด้วยผลกระทบด้านเศรษฐกิจจากโควิด-19 ด้านประชาชนเองนะคะ ก็เริ่มออกมาซื้อของเซ่นไหว้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่ามีการลดปริมาณลงนะคะ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ โดยในปีนี้สินค้าบางรายการมีปรับราคาขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็ไม่มากค่ะ ทางร้านยังคงจำหน่ายราคาเท่าเดิม เพื่อที่จะรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ค่ะ
ค่ะขณะที่ราคาผลไม้นะคะที่นิยมนำไปไหว้บรรพบุรุษบางชนิดปรับราคาขึ้นบ้างค่ะแต่ว่าแม่ค้าร้านจำหน่ายผลไม้ที่ตลาดกิมหยงหาดใหญ่ก็บอกว่าผลไม้ที่ใช้ในช่วงตรุษจีนจะมีส้มแก้วมังกรแอปเปิลเป็นหลักนะคะทั้งนี้ค่ะส้มไต้หวันขึ้นราคาจากปีที่แล้วเพียงเล็กน้อยด้วยค่าขนส่งจากการนำมาจากต่างประเทศนะคะก็อยู่ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ150 บาทถึง180 บาทตามขนาดค่ะส่วนส้มโชกุนราคาเดิมกิโลกรัมละ 80 ถึง 150 บาทแอปเปิลนะคะกิโลกรัมละ 20 ถึง 35 บาทแล้วก็รวมไปถึงแอปเปิลฟูจิค่ะกิโลกรัมละ 10 บาทค่ะซึ่งบรรดาแม่ค้าพ่อค้านะคะก็หวังว่าในช่วง 2 วันก่อนถึงเทศกาลก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนมากขึ้นค่ะ